คนเลวคือผู้หัวเราะในนรกคือคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยแม้จะเหยียบลงบนเปลวไฟ แม้จะอยู่ท่ามกลางความปวดร้าวแม้จะกำลังรับผลแห่งบาปอย่างแสบสัน เขากลับหัวเราะหัวเราะเหมือนชีวิตมันตลกหัวเราะเหมือนบาปไม่มีจริงหัวเราะเหมือนตัวเองไม่มีวันต้องชดใช้ เขาไม่ใช่แค่ทำผิดแต่เขาสนุกกับการทำผิดเขาเยาะเย้ยต่อความดี เขาเอาความเจ็บของผู้อื่นมาทำเป็นเรื่องสนุกเขาทำลายแล้วหัวเราะ เขาทรยศแล้วพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนเลวเช่นนี้ไม่ได้แค่ตกนรกแต่เขากลายเป็นนรกเสียเอง จิตของเขากลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของความชั่วจิตของเขาไม่รู้จักคำว่าหยุดหรือสำนึก มันมีแต่แรงผลักให้ไปทำอีกทำแรงขึ้นทำลึกขึ้นทำแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ความหัวเราะของเขาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสุขแต่คือการบิดเบี้ยวของจิต ที่ชินกับความมืดจนไม่เห็นว่ามันคือความมืดอีกต่อไป ความต่างของคนดีและคนเลวจึงไม่ใช่เพียงสิ่งที่พวกเขาทำแต่คือวิธีที่พวกเขารู้สึกต่อการกระทำเหล่านั้น คนเลวกลับตรงกันข้ามต่อให้ทำลายใครต่อให้เหยียบใครลงเขาก็ยังยิ้มได้ เขายังหลับสนิทยังลุกขึ้นมาทำซ้ำได้โดยไม่มีความอายไม่มีความละอายไม่มีความละเว้น เพราะไฟในใจเขาไม่ดับแม้แต่ไฟนรกก็ไม่อาจทำให้เขาหยุดได้ แต่สิ่งน่าสะพรึงคือคนเลวเช่นนี้มีอยู่จริงและบางทีก็ไม่ใช่ในรูปร่างของคนโหดเหี้ยม ไม่ใช่คนที่ฆ่าคนกลางถนนไม่ใช่อาชญากรหรือฆาตกรเสมอไป เขาอาจมาในรูปของคนปกติคนพูดดีคนมีอำนาจคนใส่สูทคนที่มีรอยยิ้มคนที่ชอบสอนธรรมะเสียด้วยซ้ำแต่จิตของเขาเย็นชาจิตของเขามืดจิตของเขารู้ว่ากำลังเหยียบคอผู้อื่นแต่ก็ไม่สะทกสะท้าน รู้ว่าคำพูดนั้นหลอกลวงแต่ก็ยังพูดต่อได้โดยไม่กระพริบตา เขาคือผู้หัวเราะในนรกผู้ที่อยู่กับความเลวได้อย่างสบายราวกับมันคือเตียงนุ่มในคฤหาสน์ ในขณะที่คนดีแม้แต่จะคิดสิ่งไม่ดีต่อใครก็ยังรู้สึกปวดใจแล้วเขาต่อสู้กับใจตัวเองตลอดเวลา เขามีสงครามภายในที่ไม่มีใครรู้เขาอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบอาจล้มลุกแต่เขาไม่เคยหัวเราะเยาะความผิดของตัวเอง เขาไม่เคยยินดีกับบาปเขาไม่เคยหลอกตัวเองว่าสิ่งเลวนั้นคือความเท่ความกล้าหรือความเก่ง เขารู้ว่าแม้เพียงเศษเสี้ยวของใจที่คิดชั่วก็คือหน่อแห่งนรกแล้วนี่คือเส้นบางๆที่คั่นกลางระหว่างความดีและความเลว คนดีไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์หรือจำนวนบุญที่สะสม คนเลวก็ไม่ได้อยู่ที่จำนวนบาปที่ก่อเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ท่าทีของจิตเมื่อเผชิญกับบาปนั้น คนที่หัวเราะในนรกจึงน่าสะพรึงยิ่งกว่าผู้ที่ตกนรกเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไฟกำลังลามถึงหัวใจแล้ว และนั่นแหละคือจุดที่ความชั่วบรรลุถึงที่สุด เมื่อผู้กระทำชั่วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตนนั้นเป็นคือนรกทั้งเป็น